เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวเช้าประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับในวันนี้เนี่ย ประเด็นแรกคือ Rainbow Six Extraction วางจำหน่ายนะตามกำหนดเวลา global เนี่ยมันคือวันที่ ยี่สิบ มกรานะครับ ก็คือวันนี้นะ แต่ถ้าสำหรับในบ้านเราเนี่ยอาจจะต้องบวกหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นธรรมดาของเกมที่วางจำหน่ายอยู่แล้วนะครับ ตัวเกม Rainbow Six Extraction เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยคะแนนรีวิวบน Metacritic เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง คะแนนนะครับถ้าเทียบเป็นป้ายสีก็คือป้ายสีเหลืองก็คือระดับ Mix นะฮะ แล้วก็มีรีวิวหลาย ๆ เจ้าก็ออกมาให้รับชมกันเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าใหญ่ ๆ อย่าง ไอ จี เอ็น และ GameSpot ให้คะแนนเท่ากันอยู่ที่ประมาณ เจ็ด คะแนน ถ้าเทียบสเกลกันแล้วเนี่ย เจ็ด คะแนนสำหรับรีวิวเจ้าใหญ่ มันอยู่ใน rate ประมาณว่าดีนะครับ ก็คือเล่นได้ดีอะไรแบบนี้ ไม่ได้ยอดเยี่ยมนะ ถ้า แปด ขึ้นไปก็คือจะนับว่าเป็นยอดเยี่ยม แต่สำหรับ Content Creator ต่างประเทศหลาย ๆ คนที่ผมชื่นชอบแล้วไว้ใจเป็นการส่วนตัวเนี่ยเวลาแบบมีเกมอะไรใหม่ ๆ ออกมา แล้วผมไปตามดูเนี่ย หลาย ๆ คนลงความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าเกมขาดอะไรหลาย ๆ อย่างไปครับ คือตัว Rainbow Six Extraction เนี่ยเริ่มต้นขึ้นมาจากการเป็นซีซั่นพิเศษซีซั่นหนึ่งใน Rainbow Six Siege นะครับ ตอนนั้นที่จะเป็นเหมือนซีซั่น Outbreak แล้วก็มีเป็นเกมโหมดใหม่ขึ้นมาให้เล่นก็เป็นลักษณะนี้เลยเหมือน Left four Dead นะตะลุยด่านไปแต่แทนที่เราจะไปยิงซอมบี้ก็เปลี่ยนเป็นยิงเอเลี่ยนที่มาบุกโลกกันแทน ซึ่งโดยพื้นฐานของมันเนี่ย ถ้าเป็นเกมโหมดที่เอาไว้เล่นแก้ขัดเล่นนานๆเล่นที ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันเป็นเทศกาลมันเป็นซีซั่นตอนนั้นออกมาเนี่ย คนก็รู้สึกว่าเออมันสดใหม่มันแปลกใหม่ ถ้าเทียบกับเกม Rainbow Six เดิมที่เป็น multiplayer ยิงกันแบบ ห้า ต่อ ห้า นะครับ แต่พอมาได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง มันก็รู้สึกว่าเออมันสดใหม่ดี ทีนี้การจะดึงเอาโหมดนี้มาทำออกมาเป็นเกมซึ่งเป็นสิ่งที่ Ubisoft ชอบทำแล้วก็ถนัดมากในการแบบดึงเอาส่วนเล็กๆของเกมเกมหนึ่งแล้วมาสร้างต่อยอดให้มาเป็นอีกเกมหนึ่งเนี่ย ตัวเกมในรูปแบบนี้เนี่ยถูกผลิตซ้ำมาค่อนข้างจะนานมากครับ เกม Co-op Shooter พี วี อี อะไรแบบนี้คือเห็นกันมา โอ้โห ตั้งแต่ตัวต้นตำรับที่เรารู้จักกันอย่าง Left four Dead อะไรเงี้ย มีลักษณะคล้ายคลึงกันค่อนข้างจะมาก รวมไปถึง Back four Blood Alien Fireteam Elite อะไรแบบนี้นะ ก็มีให้เล่น ๆ กันในช่องผมเองวันก่อนก็เพิ่งจะไลฟ์ไปนะ Anacrusis นะ ก็เป็นเกมลักษณะเดียวกันเลย ตัวเกมเนี่ย อย่างที่บอกว่ามันมีพื้นฐานจากซีซั่นของ Rainbow Six Siege และถือว่าในตอนนั้นเนี่ย เกมมันก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์บริบูรณ์ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ แล้วพอวางจำหน่ายออกมาเป็นตัวเต็ม เกมกลับรู้สึกว่ามันมีอะไรที่สดใหม่น้อยเกินไป มันคิดเติมมาน้อยเกินไป อันนี้ก็เป็นคำวิจารณ์ที่หลาย ๆ สำนักรีวิวนะเขาให้ไว้สำหรับ Rainbow Six Extraction ถ้าสำหรับใครที่สนใจมีให้โหลดเล่นใน Xbox Game Pass ก็ไปลองเล่นกันดูครับ แล้ว feedback เป็นยังไงก็มาเล่าให้ฟังกันด้วยละกันนะครับ ประเด็นที่ สอง เรายังอยู่กับควันหลงของการควบรวมกิจการของ Xbox และ Activision Blizzard นะครับ มีประเด็นลายล้อมที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่างมากเลยทีเดียว อย่างแรก จากเหตุการณ์ปรากฏการณ์ช็อกโลกครั้งนี้นะ หุ้นของ Sony ครับที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่ร่วงไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคิดเป็นมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ล้านเหรียญนะครับหลับอยู่ดีๆตื่นขึ้นมาก็จนลงไป สองหมื่น ล้านนะครับก็เป็นอะไรที่น่าปวดหัวดีนะฮะอันนี้ก็เป็น หนึ่งในผลกระทบ Stroke of Genius ที่ผมพูดไปสำหรับ ทาง Xbox แล้วก็ Phil Spencer ขยายความประโยคนี้นิดนึงแล้วกันว่าทำไม หมากของ Xbox ตานี้มันช่างพอเหมาะพอเจาะอะไรในหลายๆอย่างเสียเหลือเกินนะครับก็คือการที่ Xbox ไปซื้อ Publisher อย่าง Activision Blizzard เนี่ยทำให้พวกเขาเป็น Publisher เกมที่ทำกำไรเป็นอันดับสามของโลกนะในปัจจุบันนะอันดับที่หนึ่งคือ Tencent นะครับอันดับที่สองคือ Sony และอันดับที่สามก็กลายเป็น Microsoft แล้วถ้าเกิดว่าควบรวม Activision Blizzard เข้ามารวมกันเนี่ยมันเป็นการบีบให้ Sony ต้องทำอะไรสักอย่างคือที่ผ่านมา Sony ก็อยู่นิ่งๆเงียบๆได้นะเขาก็เหมือนกับทุกอย่างมันคงสถานะแล้วมันยังไม่เกิดการฉีกการแตกต่าง ของระหว่างทั้งสองค่ายมากนักนะในเรื่องเกี่ยวกับยอดขายหรือว่า สัดส่วนของตลาดเนี่ยก็ยังสูสีกันอยู่และ Sony คิดว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งเกมของพวกเขาออกพวกเขาก็น่าจะมีกระแสอะไรที่ค่อนข้างจะสูงขึ้นได้แต่ในตอนนี้ Microsoft ได้บีบบีบมือให้ Sony ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วว่าถ้าอยู่เฉยๆอย่างเดิมเกมสตูดิโอของคุณสิบเจ็ดสตูดิโอเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้กับของฉันแล้วนะสามสิบเอ็ดสตูดิโอถ้าเราหารว่า เอ่อ Xbox เนี่ย Exclusive ออกมา ทุกไตรมาสคือทุกสามเดือนมีเกมออกหนึ่งเกมที่เป็น Exclusive เนี่ย Xbox สามารถทำได้เจ็ดปีต่อเนื่องนะคือสตูดิโอหนึ่งออกเกมหนึ่งแล้วก็เว้นหายไปสตูดิโอออกเกมหนึ่งทุกไตรมาสอย่างเงี้ยคือ Xbox ทำได้เจ็ดปีโดยที่ยังเหลือสตูดิโอที่ยังไม่ได้ออกเกมด้วยซ้ำนะแต่นั่นคือการคิดบนกระดาษบนตัวเลขง่ายๆการทำจริงๆเกมมันต้องใช้เวลามันต้องผ่านการ polish ขัดเกลาอะไรเยอะแยะนะนี่เป็นการหารให้ดูเฉยๆ การบีบให้ Sony ต้องขยับตรงเนี้ย บีบในเกมที่ Sony ไม่ถนัดซะด้วยครับนั่นก็คือ บีบด้วยเงินฮะคือถ้าเกิดว่า Sony อยากจะเติบโตในลักษณะนี้ได้เทียบเท่ากับ Microsoft เนี่ย Sony จะต้องใช้เงินจำนวนสูงมากๆซึ่งมันเป็นสิ่งที่พวกเขามีไม่เท่า Microsoft อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการกดดันเหมือนกับยกทัพมาประชิดหน้าเลยว่าเอายังไงจะเดินหมากยังไงอะไรเงี้ยเป็นการบีบให้ Sony ต้องใช้ Resource ซึ่งก็ต้องมาดูว่า Sony จะขยับอย่างไรในเรื่องนี้นะครับ เรื่องที่สอง Activision ถ้าเราติดตามข่าวกันมาเราจะเห็นว่าบริษัทกำลังอยู่ในช่วงมีปัญหานะครับตัว ซี อี โอ Bobby Kotick เนี่ยไปสร้างวีรกรรมวีรเวรเอาไว้เยอะมากมี sexual harassment มีการถูกฟ้องร้องดำเนินคดีมีการ ใช้งานพนักงานอย่างไม่เป็นธรรมอะไรหลายๆอย่างบริษัทกำลังอยู่ในช่วงขาลงราคาหุ้นของบริษัทก็ลงมากอันนี้เป็นเป็นธรรมชาติของบริษัทในมหาชนนะมันจะมันจะเกิดอาการอ่อนไหวเกี่ยวกับราคามูลค่าของบริษัทได้ง่ายมากไม่ว่าจะมี เรื่องหมาเห่าลมพัดอะไรเนี่ยราคาหุ้นก็ปรับปรับเปลี่ยนตกลงได้นะและการที่ ตัว Activision Blizzard มีข่าวแย่มาอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันทำให้มูลค่าของบริษัทลดลงอยู่แล้ว ซึ่งเมื่อหุ้นตกคนมีตังก็ต้องมาช้อนซื้อนะ ซึ่งนั่นก็เป็น Microsoft ในจังหวะนี้นั่นเอง ซึ่งมันทำให้มูลค่าของเงินที่ Microsoft จะต้องจ่ายเนี่ยมันถูกลงกว่าที่ควรจะเป็นครับ คือถ้าเท่าที่ผมเช็คล่าสุดเนี่ยมูลค่าหุ้นต่อหุ้นนะของ Activision เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เหรียญในตอนนี้จากที่พวกเขาเคยพีคอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เหรียญนะครับ ซึ่งนั่นก็แน่นอนโอ้โหการซื้อ หุ้นด้วยจำนวนเงินมหาศาลขนาดนี้มันมีส่วนต่างเยอะแน่นะ เกิดว่า Xbox มา take ตอนที่บริษัทเขาพีคๆไม่ได้มีปัญหาอะไรยังไงก็จ่ายเยอะกว่านี้นะผมคิดว่าประเด็นต่อไปครับมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะเกี่ยวกับตัว Bobby Kotick นะว่าตัวเขาเองเนี่ยพยายามที่จะขาย Activision Blizzard ให้กับ Facebook ด้วยนะคือมีการเจรจากับ Microsoft ก่อนนะครับหลังจากที่เจรจากับ Microsoft แล้ว ตัว ซี อี โอ ของ Activision เนี่ยไม่พอใจในเรื่องราคานะอาจจะคิดว่าเขาสามารถที่จะบิดได้มากกว่านี้อาจจะหาคนซื้อคนอื่นที่ให้ราคาได้มากกว่านี้เขาเลยไปคุยกับทาง Meta นะเป็นบริษัทแม่ของ Facebook แล้วก็ปรากฏว่าการพูดคุยนั้นไม่เกิดผลใดๆนะปิดดีลไม่ได้เขาเลยกลับมาคุยกับ Microsoft แล้วก็มา work กันในช่วงปลายปีที่ผ่านมาว่าข้อเสนออะไรต่างๆเป็นอย่างไรนะสุดท้ายเราก็ได้เห็นว่ามันเป็นผลสัมฤทธิ์นะครับมีรายงานล่าสุดมาว่าตัว Bobby Kotick ซี อี โอ คนปัจจุบันของ Activision Blizzard เนี่ยหลังจากที่จบดีลการถ่ายโอนบริษัทเรียบร้อยซึ่งจะใช้เวลาน่าจะประมาณหนึ่งปีเนี่ยเสร็จกันน่าจะกลางปีหน้าเนี่ยนะครับตัวเขาก็จะไม่ได้บริหารบริษัทต่อเรียบร้อยแล้วแค่อยู่ดูแลในช่วงมีการเปลี่ยนผ่านเท่านั้นหลังจากนั้น Microsoft Phil Spencer ไม่น่าจะเอาไว้ครับก็น่าจะเป็นการเชิญออกที่มีการเซ็นเช็คก้อนโตเขามีการคำนวณมาว่า ตาหมอเนี่ยอาจจะได้เงินประมาณสองร้อยล้าน สองร้อยล้านเป็นเงินก้อนสุดท้ายก่อนที่จะ take leave นะออกจากบริษัทไปนะครับประเด็นที่หลายฝ่ายน่าจะพูดถึงกันก็คือเรื่องเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่นะฮะการทำงานระบบการทำงานของเหล่าลูกจ้างใน Activision Blizzard ซึ่งมันเป็นประเด็นกันมานานว่าพวกเขาถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมถูกรังแกถูกล่วงละเมิดอะไรต่างๆเนี่ยเมื่อถูกโอนถ่ายไปอยู่ภายใต้ Microsoft แล้วชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาก็คาดว่าน่าจะดีขึ้นครับอันนี้ก็เป็นควันหลงเกี่ยวกับประเด็นการควบรวมกิจการของ Activision Blizzard แล้วก็ Xbox นะครับอย่างไรก็ตามประเด็นของเรื่องนี้เนี่ยใหญ่โตมากๆแล้วก็คิดว่าน่าจะมี ข้อมูลทยอยไหลออกมาอีกเรื่อยๆผมจะรีบนำมารายงานให้ทุกคนได้ทราบนะเมื่อมีข้อมูลล่าสุดปรากฏขึ้นนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ